สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับช่วยเมตตาผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่าน เพื่อที่ จะให้ผมมีกำลังใจหาเหรียญที่ประดิษฐ์น้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านได้ดูและได้ชมนะครับท่านเพราะว่าเหรียญที่ผลิตน้อยๆเนี่ยทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่า หายากหาเย็นขนาดไหนครับจนจะได้มาแต่ละเหรียญ ไม่ธรรมดาเลยนะครับท่านหาเลยเป็นเดือน เป็นปี กว่าจะได้แต่ละเหรียญมานี่มันยากมากเลยนะครับท่านเป็น บางครั้งนี่ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับแต่บางครั้งนี่3 เดือน4 เดือนก็ยังไม่ได้สักเหรียญเลยนะครับท่าน เฉพาะเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับ เราไม่รู้ว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับ คิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับคิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านตัวหนังสือชัดเจนมากเลยครับท่านไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังครับบรมรูปพระองค์ท่านดูครับคมชัดเจ๋วไหม สวยงามมากครับท่านคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านนี่ครับ สวยงามจริงครับบรมรูปพระองค์ท่านเหรียญนี้นะครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับเหรียญนี้ครับขอบเฟืองครับ นี่ครับขอบเฟืองครับ สุดยอดไหม คมชัดเจ๋วมากเลยครับท่านไม่มีการสึกหรอเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านดูสิครับเนี่ย ไม่มีการสึกหรอจริงครับสำหรับขอบเฟืองสลับเรียบขอบเฟืองเหรียญนี้ครับท่านสลับเรียบเฉยเลยครับผิดอีกแล้ว ขอโทษขออภัยพี่เพื่อนน้องท่านด้วยนะครับไม่ได้เจตนานะครับมันเป็นของมันเองครับท่าน ขอบเฟืองนะครับมีระบุระมีไหมมีครับมีครับเห็นแล้วครับ2 จุดเลยครับวันนี้ครับเหรียญนี้ครับเหรียญ2 จุดไปแล้วครับท่าน แต่ยังไงก็ต้องเก็บครับเพราะเหรียญที่สมบูรณ์แบบเหรียญที่เละเทะกว่านี้มีเยอะกว่านี้นะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับ นี่ครับด้านหลังครับ ชัดเจนแล้วนะครับประเทศไทยครับพ.ศ. 2536ครับท่าน ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากซะด้วยนะครับสำหรับปี 2536เนี่ย อันดับที่ 10อันดับสุดท้ายพอดีพอดีครับท่าน สำหรับปี 2536นี้นะครับใช่ครับอันดับที่ 10พอดีพอดีครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับท่านนี่ครับวัดเบญจมบพิตรนะครับ วัดเบญจมบพิตรนะครับเนี่ย ดูใกล้ไปเลยครับวัดเบญจมบพิตรครับ นี่ครับคมชัดแจ๋วไหมคมชัดแจ๋วมากนะครับท่าน แล้วตามลงมานี่คือกระเบื้องครับเห็นไหมกระเบื้องครับชัดเจนไหมกระเบื้องชัดเจนมากนะครับท่านและล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราเบียครับ สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 46,992,000 เหรียญนะครับท่าน 46,992,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับยนต์ซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน สูงโอกาสนะครับ120 บาทเนี่ย ติด1 ใน 10 อันดับที่หายากอันดับสุดท้ายอันดับที่10พอดิบพอดีนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ25 บาทถึง40 บาทเลยนะครับ